ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ผมเคยเกลียดลุงตู่ ทหารมันจะปฏิวัติทำไมว่าประเทศกำลังเจริญประเทศจะอย่างงู้นอย่างนี้ ผมไม่ได้เข้าใจลึกตื้นหนาบางตอนนี้วันนี้มาเข้าใจแล้วเมื่อก่อนผมเกลียดลุงสนธิลิ้มทองกุลผมเกลียดเข้าไส้เลยทำไมจะต้องมาประท้วงทักษิณวะทำไมเขาก็รัฐบาลกำลังบริหารดีมามาขับไล่ทำไมมาหาว่าขายชาติทำไม ทุกวันนี้ตาสว่างแล้วครับอืมตาสว่างแล้วไอ้เรื่องอะไรที่ผมโกรธเกลียดลุงตู่สนธิลิ้มลุงสนธิลิ้มทองกุลอะไรเนี่ยตอนนี้มันหลักฐานประจักษ์ชัดแจ้งแล้ว อืมว่าเขาเกิดมาเพื่อขายชาติจริงๆ เมื่อก่อนผมก็ยังเชียร์อยู่นะเพื่อไทยตอนเสื้อแดงเนี่ยผมยังอยากไปประท้วงเลยตอนนั้นปีอะไรอ่ะ ปีห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบเท่าไหร่นี่แหละพวกเพื่อนพ่อผมเนี่ย เพื่อนผมอ่ะพ่อเขาอ่ะก็ไปประท้วงกับเสื้อแดงไปประท้วงนุ่นแถวเวทีราชประสงค์ไปเลยอ่ะ วิ่งลูกกระสุนวิ่งหนีลูกกระสุนกันชิบหายไปป่วงไปหมดอืมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตอนนั้นเราเข้าใจว่าเสื้อแดงเนี่ย คือเสื้อแดงที่เขาไปประท้วงคือ เขาก็คงไม่รู้ลึกตื้นหนาบางเหมือนผมตอนนี้แหละตอนนั้นผมก็เข้าข้างเสื้อแดงเต็มที่เลยเสื้อแดงมันไอ้นั่น พอการเวลาผ่านไปความจริงมันค่อยเปิดมันค่อยปูดอืม ค่อยปูดผมก็เลยเออไอ้ห่าเอ้ย ดีนะกูกลับตัวกลับใจทัน ไม่อย่างนั้นนะผมก็ยังชื่นชมศรัทธาคนคนนี้อยู่แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยเหตุการณ์ครั้งเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้วุ้นเส้นเนี่ยไอ้วุ้นเส้นเนี่ยเขาเรียกไอ้วุ้นเส้นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แล้วก็รัฐบาลอย่างนี้ในร่างเดียวกันแต่เปลี่ยนแค่ เอาลูกมาเล่นแทนกันนั่นเองอืม ผมก็เลยนึกขึ้นมาแล้วก็ดูบทสรุปดูทุกอย่างแล้วสรุปเขาฮั้วกันอืมเขาฮั้วกันเสียปราสาทเขาบริหารนั่นก็ฮั้วกันแล้วมาครั้งนี้ก็จะตีมึนอืมตีมึนก็จะเอาแผ่นดินไทยอีก เฮ้ยรู้งี้กูเชื่อลุงสนธิลิ้มทองกุลตั้งแต่ตอนนั้นกูก็สบายใจไปแล้วตอนนั้นกูก็อุ้ย
เอาเฮ้ เฮ้ อ่ะดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยคนเสื้อแดงตาสว่างแล้วเฮ้ <laughs> นะโอ้ตาสว่างได้สักทีหนึ่งนี่ก็บอกแต่ก่อนผมไม่ชอบลุงสนธิผมไม่ชอบ เอ่ออะไรนะ ผมไม่ชอบเลยลุงสนธิผมไม่ชอบเอ่อ เอ่อลุงตู่เลยนะไปทำรัฐประหารทำไมก็ไม่รู้ทุกวันนี้ผมรู้แล้วผมรู้เลยว่าใครขายชาติผมรู้เลยนะอืมนั่นแหละครับ นะอ่ะดีละดีละนะครับตาสว่างก็ดีละ นะ เออ นะอย่าอย่าเป็นเสื้อแดงต่อไปเลยนะแต่ถามว่าจริงๆตอนนี้ก็มีกลุ่มเสื้อแดงบางกลุ่มที่ยังไม่ตาสว่างนะครับก็ยังก็ยังมืดบอดตามัวยังเชียร์กันอยู่ นะ ยังฟังคลิปแล้วก็บอกว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่เนี่ย เออ มันมีจริงๆนะคนแบบนี้ท่านผู้ชม นะ มีกลุ่มคนประเภทนี้จริงๆนะ โอ้ นะก็ให้มันอยู่ต่อไปดีละท่านผู้ชมความชั่วมันจะได้ปรากฏขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ขนาดแค่ออเดิร์ฟนะ นี่คลิปคลิปนี่เป็นแค่ออเดิร์ฟนะ เออเดี๋ยวจะมีตามมาอีกเยอะเดี๋ยวจะได้เห็นความชั่วความเลว นะ เออเขาเรียกว่าตอนเนี้ยเขาเรียกว่าฮุนเซนตอนเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าตัดขาดแล้วตระกูลชินอ่ะ เออไม่เผาผีกันแล้วตอนเนี้ย นะครับ อืมเดี๋ยวจะยึดทรัพย์ไปหมดนี่เห็นไหมบอกบอกอะไรนะเอ๊ะปิดปั๊มน้ำมันเหรอไม่สนใจก็มีแต่ปตท.อะไรที่มาลงทุนจะมีแต่ขาดทุน จะไม่สนหรอกจะปิดก็ปิดไปเลย นี่เห็นไหมนะเดี๋ยวฉันจะยึดทรัพย์ให้หมดเลยใครใครที่มาลงทุนแบบมาฟอกเงินอะไรต่างๆที่ประเทศฉันเนี่ยฉันจะยึดทรัพย์ให้หมดเลยเห็นไหม นี่เป็นไงเรา นะโอ้โหฮุนเซนนี่สุดยอดมากๆพอถึงเวลานี่มัน มันมันหักได้แม้กระทั่งทักษิณนะคิดดูเอาละกันเดี๋ยวมันก็จะเปิดเผยความชั่วอะไรต่างๆออกมาอีกเยอะแยะมากมาย นะครับคนเสื้อแดงก็เตรียมเตรียมแบกนะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะแบกได้สักแค่ไหน เออ นะครับเดี๋ยวพอคลิปอะไรนะคลิปเตียงสีชมพูออกมาเนี่ยนะอยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะแบกได้สักแค่ไหน อืมมึงจะแบกยังไงต่อ นะ เออไอพวกนักแบกทั้งหลาย นะครับเออตาสว่างนะสักทีเถอะนะครับโอ้ยนะ ไม่รู้เป็นอะไรกับไอ้ตระกูลนี้มากมาย นะ นี่เห็นไหมขนาดคนเสื้อแดงเขายังตาสว่างเลย นะครับเออโอ้โห รัฐบาลนะพูดได้เต็มปากตอนนี้ว่าเป็นรัฐบาลขายชาติ นะเอาความลับประเทศไทยออกไปขายนะแถมไปดูถูกแม่ทัพตัวเองอีกโอ้โห นี่นะฮะ โอ้โห เอาสุดยอดนะครับพี่เสื้อแดงวันนี้สุดยอดมากยกนิ้วให้กว่าจะตาสว่างได้แหม <laughs> เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ